มาอีกแล้วห้างจีน <laughs> ตอนนี้ไม่ได้เป็นตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้เป็นตอนเย็นเวลา 4 โมงเย็น <laughs> ดูไหมคะ โอเค ชอบใช่ไหม เหมือนที่บ้านเราเลยใช่ไหม เหมือนที่บ้านเราเลย ชอบต้นเล็กเหรอลูก ให้มาม่าถ่ายรูปเหรอหรืออะไร ให้มาม่าถ่ายรูปใช่ไหม โอเค มาตอนเย็นบรรยากาศก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือต้นคริสต์มาสมันมีแบบ ไฟตกแต่งด้วย เยอะแยะเลย วันนี้ที่จะมาเราจะมาซื้อแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็น sleigh เหรอที่แบบ ที่เป็นรถเข็นลากไปกับหิมะ จะเอาไว้ใช้เป็นสำหรับรถเข็นเข็นมิชากลับบ้าน เข็นมิชาไปโรงเรียน แล้วก็จะซื้อรองเท้าให้มิชาด้วย เพราะว่าคู่นี้น่าจะไม่ อุ่นไม่พอละ น่ารักมาก อันนี้คือชุดคริสต์มาส คือคริสต์มาสของที่เนี่ยซานต้า อ๋อ จะถอดเหรอลูก โอเคโอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถอดให้ครับ เอาถุงมือให้ป๊าป๊าลูก เอาถุงมือเอาไว้ในกระเป๋าป๊าป๊า คือคริสต์มาสของที่เนี่ยเขาจะมีแบบเป็นเด็กผู้หญิงด้วย เด็กผู้หญิงเขาจะใส่เป็นแบบชุดคลุมสีฟ้าแบบนี้กัน ส่วนซานตาคลอสของที่เนี่ยก็เป็นสีน้ำเงิน สีฟ้าน้ำเงิน ซานตาคลอสที่เนี่ยไม่ใช่สีแดง นี่นี่นี่ อันนี้จะเป็นชุดซานตาคลอสของ
这个是女生的。
อ่ะฮะ
嗯。
อันนี้เป็นซานตาคลอสของยาคุส แต่ว่าสีแดงอ่ะจะเป็นซานตาคลอสของรัสเซีย ฝั่งรัสเซียแบบฝั่งยุโรป อันนี้จะเป็นฝั่ง
ของรัสเซีย ของรัสเซีย
ไหนซานตาคลอสรัสเซียอันสีอะไรลูกซานตาคลอสรัสเซียสีอะไร สีแดงแล้วซานตาคลอสยาคุสสีอะไรครับ ถูกต้อง น่ารักเกิน อันนี้ซื้ออะไร อันนี้เอาไปทำอะไรซาชา
这是幼儿园的。
อ๋อ งานแสดงเหรอ
对，表演。
มิชาต้องเป็นอะไร
在那边。
Snowman เหรอ
对。嗯
ชุด snowman เอาไปใส่ อุ๊ย เอาไปใส่แสดงที่โรงเรียน
嗯，对，那就是这个。
อ่าฮะ
行。
ไหนลองเดินมาหามาม่าหน่อย เดินมาลูก เดินมา เดินมา โอเคไหม โอเคไหมเหมือนเอามาเลยรองเท้าเหมือนกันเลย
ช่วงนี้ร้านค้าเอาสินค้าเกี่ยวกับฤดูหนาว งานวันปีใหม่ อุปกรณ์ตกแต่งวันคริสต์มาสมาขายเยอะมาก อันนี้เดินก็เริ่มเหนื่อยกันแล้วนะคะ ก็เริ่มมองหาร้านอาหารละ หาไม่เจอ <laughs> หลงทาง ก่อนเจอร้านอาหารก็ไปสอยของเล่นให้มิชาหนึ่ง ได้ของเล่นก็มีแรงเดินเองละ แล้วก็มาเจอร้านอาหารแล้วค่ะ อันนี้เป็นร้านอาหารจีนที่อาหารจีนค่อนข้างอร่อยเลยนะ แต่ว่ามันไม่มีโต๊ะให้นั่ง ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวกลับไปซื้ออาหารจีนแถวๆบ้านก็ได้
ครับ เดี๋ยวดูก่อนลูก มีที่นั่งหรือเปล่ามิชาดูซิมีที่นั่งไหม
อ๋อ และที่ตั้งใจจะมาซื้อสเลอ่ะ ก็คือหาสเลไม่เจอนะ เนี่ยสเลมันจะหน้าตาแบบนี้ทุกคน อันนี้ไม่ใช่มิชาอยากได้นะ หลุยเนี่ยเลยอยากได้เอง ถึงร้านอาหารจีนแถวบ้านแล้วค่ะ มิชาลาบ ก็คือไม่ได้กินข้าวที่ร้านอาหารอยู่ดี ต้องเอากลับมากินที่บ้านอยู่ดี แล้วพอมาถึงบ้านมิชาก็ตื่นพอดี กินข้าวไปด้วยเล่นของเล่นใหม่ไปด้วย
บอกป้าป้าของมาม่า
Что?
ของมาม่า
Вот это да.
เด็ด
Вот это да. Окей, да, это за папа.
Нет. Это мама хорошо?
Окей, хорошо. Дай, подожди.
Это нет.
<laughs>
Вот так.
А, окей, хорошо.
Это хембакер вот сюда.
Ай, гамбургер делал, да?
และสำหรับวันนี้หลุยต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว
Так, ага.
บ๊ายบายสวัสดี
И сверху, да?
ค่ะ
Это что, Миша?
Хембакер.
Hamburger. Hamburger.
Нет. Хембакер.
А,
俄语是怎么说的
гамбургер.
啊？
Гамбургер. Скажи гамбургер.
ภาษารัสเซียลูก
ภาษารัสเซีย
ครับ
Скажи гамбургер.
Не знаю.
Не можешь, да. Окей.
Вот так.
Молодец.
Мое.
<laughs>
Это мое.
Подожди, Миша, помогу, папа поможет, окей? Посмотрит. О, вот так, да?
Пицца Россия.
Э?
พิซซ่าแบ่งกันได้ไหมลูก พิซซ่ามิช่ามีตั้งหลายอัน แบ่งกันได้ไหม ป๊าป๊าหนึ่งชิ้นหม่าม้าหนึ่งชิ้น แล้วก็มิช่าหนึ่งชิ้นได้ไหม
ยุ่งร้านนี้ส่งมา
На. แกงก็แก้
Нет. Сюда.
Мгм.
Это Миша и мама.
Папа. Где папа?
Папа, вот ам.
<laughs>
И ам dia.
Окей, хорошо.
Ам. Вкусно?